อันนี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอวิธีการที่จะโยนไข่จากชั้น สาม เนี่ยลงมาสู่ชั้น หนึ่ง ที่โยนมาสู่พื้นคอนกรีตแล้วไข่ยังไม่แตกโดยเป็น packaging ที่เป็นรูปไข่เราก็จะมาดูวิธีการเตรียมขั้นตอนกันเลยค่ะ โดยขั้นตอนวิธีแรกนะคะ ก็คือนำฟองน้ำเนี่ยมาตัดให้มันเป็นทรงรูปไข่แล้วทีนี้พอตัดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะมาผ่าตรงกลางให้มันเป็นวงกลมที่เพื่อที่จะยัดไข่เข้าไป ขั้นตอนที่สามนะคะเราจะนำกาวกับสีเนี่ยมาทาฟองน้ำให้มันเป็นรูปไก่ ทุกชิ้นเลย หลังจากนั้นนะคะพอที่มันแห้งเสร็จเราก็จะนำมาทาซ้ำอีกหลายๆรอบประมาณสองรอบแล้วพอแห้งปุ๊บเราก็จะมาเชื่อมด้วยทุกอย่างด้วยกาวให้มันเป็นรูปไก่ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมานำซิปเนี่ยติดด้านหลังเพื่อที่จะเอาไข่เข้าออกง่าย แล้วก็ติดทุกอย่างเลย ขั้นตอนการออกแบบโภชนาการนะคะ เราก็จะนำมาออกแบบใน Procreate ค่ะ โดยที่เราจะมาทำทุกอย่างเองเลยก็คือว่าจำเองเองเอาฟอนต์เข้าเอง แล้วก็ทำเป็นลายของผลิตภัณฑ์เอง แล้วก็มีส่วนผสม หลังจากที่เราออกแบบเสร็จนะคะ เราก็จะนำโภชนาการเนี่ยมาปริ้นแล้วก็เอามาประกอบกันทั้งหมด ถึงขั้นตอนที่สองนะคะคือขั้นตอนการทดสอบเนี่ยเราก็จะโยนมาจากชั้นสามก็คือชั้น M ของเรา แล้วที่เราจะโยนลงไป ถ้ามันไม่แตกก็ว่ามันสามารถทนทานได้ดี ถ้ามันแตกก็คือว่าไม่ดีเลย ขั้นตอนที่สามนะคะก็คือขั้นตอนในการสรุปผล คือสรุปผลก็คือที่เราโยนมาเนี่ยมันไม่แตกค่ะ คือมันยังโอเคเลยคือมันเป็นลูก ใช่ แล้วมันก็ สามารถเอาเข้าไปใหม่แล้วก็โยนออกมาได้อีก นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการที่จะนำไข่ออกมา ก็นำไข่เข้าไป โดยที่เราสามารถใส่ออกไปได้เลย แล้วก็เราสามารถรูดซิปได้เลย อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นฟองน้ำกาวกรรไกรแล้วก็จะเป็นสี เป็นกาวที่ติดแน่น แล้วก็จะเป็น